หลับก่อนเหรอ <laughs> เปรี้ยวเลยเหรอ ฮะ
อ่ะ
What the fuck
ดีครับอุ้ยมีคนมาทักว่าเอ้ยมาทักแม่ค้าอะไรดีตรงดีครับเอ้ย
อะไรวะดีครับอะไรวะ
ช่องขายของ โอเคโซจูปล่อยของว่ะ เคลียร์ดีนะ ซูเปอร์เรดริมวงเรียนแบบ469ได้เลย รอฉลามออฟบวก16ขอออกไปเล่น แต่50โฮเลเคนก่อน เรดอีเกิลเล่นเกมอันนี้ที่แก่ ข้างข้างกูกู
โอ้ยแม่ อั้นบานเลย
ไปใจ
ตึง
โอ้ยจะหลับว่ะแม่ Normal น้ำมนต์ ขอบคุณมากครับอุ้ย7,000เลยเหรอเลิกงาน
โอ้ ย
ว่างไหมครับเสาร์อาทิตย์ เข้าแทนพี่หน่อย ส่งใบส่งไลน์มาพี่ จริงไง เฮ้ยมันรับไปกี่วันมาได้เก็บ
เป็นห่วงกันไหมที่ฉันรักเธอเป็นห่วงกันไหมที่ฉันรู้ไปเป็นห่วงกันไหมเธอคนนั้น
มีใคร เข้าเสร็จ
เพลงนี้แม่งนานมาก
วัน
เกิดวันนี้
วันที่ 21วันไหนเอ้ยวันที่21วันหยุดครับเป็นวันที่ ขับมีกิจกรรมนะครับไม่รู้กิจกรรมส้นตีนอะไรนะฮะ
อุ้ย โทษตีเลยเหรอ
ไอ้เราพูดกันแหละ ใครไม่มาร่วมกิจกรรมนะพ่อจะแบนให้หมดเลย
โอ้ยถ้าแบนหมดทั้งขับก็ไม่มีใครเล่นแล้ว วันนี้แม่งมีแค่ขับแล้วขับเดียวในเฮียที่เล่น
เออ กิจกรรมขับถ้าใครไม่มานะไม่มานะ โดนแน่โดนเหล่าแน่ พ่อจะมองเมินเป็นอากาศเลยไม่มาร่วมกิจกรรมขับนะใช่ไหม ก็แต่น่าจะมาเยอะแหละวันอาทิตย์คนหยุดเยอะ
ต้องประกาศด้วย
อืมคงจะเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ถ่ายรูปมั้ง ประกาศแล้วนี่แอดเขาประกาศในคลับแล้วนี่ในประกาศในคลับแล้วนี่เห็นเด้งอยู่ว่าอะไรกิจกรรม อะไรสามทุ่มเหรอ
ใช่
สามทุ่มวันที่21อะไรเนี่ยเห็นแวบๆอยู่เออเนี่ยเอ้ยไม่ใช่หลัง สี่ทุ่มครึ่ง ดึกไปไหมแอด
มา
อ๋อเออแต่เออไม่ได้นี่หว่ามันมีกิจกรรมนี่หว่า สี่ทุ่ม จบ จบเอ็กเต็กทีมมั้งเออจบ Extreme สามทุ่มครึ่ง
2-1ไปกลับล่างไอ้
กิจกรรมขับวันอาทิตย์ที่21หลังสี่ทุ่มครึ่งรายละเอียดใน Discord นะครับ ทำไมจะ ฉันรักเธอทำไม โอ้ยเอาโหกูก็บอกอยู่ว่าตัวอัน อ้าว กูเหนื่อยว่ะ ทำไมคุยกับพวกมึงคุยยากจังวะถามมาอั้นอั้นก็ทักกูบอกว่าเลขอั้นรับไหมครับพี่ถามกูกลับว่าอั้นหรือเปล่าคะ เจ็ดแมวหัวโขกเขาไอ้สัส
<laughs>
ส่งไปหาพี่เจหรือความมึนๆอย่างเงี้ย
เลยวันนี้ลูกค้าบ้านกูพูดรู้เรื่องทุกคน
ไอ้เหี้ยผมถามมันว่าเลขอั้นรับไหมครับพี่มันถามผมกลับว่า ตัวอั้นหรือเปล่าคะเอสแม่
ไอ้เหี้ย ปวดหัวเลย
พี่ยกอย่างเดียว
เจอแบบนี้ปวดหัวไอ้สัส
เย้ชีแบง หนังไวเฮีย ตุลานี้ธี่หยด3มาใช่ไหม
ใช่เหรอเข้าลงใช่ไหม
เออ ใช่
เฮ้
ผมว่า
ยตุลาเหรอวันไหนวะ
ผมว่า ผมว่ามันเริ่มออกทะเลว่ะ
ไม่รู้
<laughs> จริงไอ้เหี้ยเรื่องออกทะเลจริง
มันผม ในอุ๊ยหูน้ำปลาหกโอ้โห
เปิดหูเขาอ่ะเปิดหู
คุยเอ้ย
เจแม่งหน้าเขาโคตรลอยอ่ะเมื่อคืนในที่โฟร์แบงร้องเพลงที่กูส่ง ตานี่ลอยโอ้โหไอ้เหี้ยรู้เลยอะ
<laughs> ทำไมแบบนี้ดมเคมาเหรอ
ช่วงวันมิวแบบกำลังอันนี้เลยอะวันมิวกำลังฟิตเลยช่วงนั้นอะ
ไม่เข้าใจค่ะ
โอ้ย เข้าหนัง JLP ขึ้นอะไรเลยวะ
ดูหัดฉลาดซื้อเลขพวกนี้ถูกว่า
ใคร
โง่ละ
เป็นห่วงกันไหมฉันรู้ไปเป็นห่วงกันไหม เชื่อเอาเธอ
เออเดี๋ยวนี้ยูบอยทีเจไปไหนแล้ววะ
ฮะ ของบินเหรอ
เขาไม่ทำเพลงแล้วเหรอยูบอยทีเจ
ถาม มันลดน้ำหนักมึงไม่เห็นผอมจะเท่าเมื่อก่อนนี่แหละ
ใช่เหรอ
โคตรผอมอะไม่เขาร่างทอง
ลดน้ำหนัก
ของบินไหนวะ
ตอนที่ ผอมเท่าตอนที่อยู่คามิคาเซ่ปะ
จีทัว เออนั่นแหละ ตัวเท่านั้นเลยอย่างเบฟอะ
เดฟบอกมีกูเห็นมันมีคนไปเม้นปั่นอยู่เฮีย น่าจะเสพเยอะเฮียของมันสักอย่าง รั่วจัด จริงๆแล้วมันลดน้ำหนักใช่ไหม
พวกนี้ มันเป็นซึมเศร้าอะ เขาเรียกว่าอะไรนะโคตร
เฮ้ยทำไมเข้าจุดไม่ได้อ่ะ เออ เป็นซึมเศร้าเหรอ
อืม
มันก็อย่างนั้นแหละไอ้เฮียนักทำเพลงอ่ะไอ้สัตว์ไม่รู้เป็นโรคอะไรไอ้คนทำเพลงมันซึมเศร้ากันหมด
เลยแต่ไอ้แว่นกูเก็บหมดที่อะพวกแรปเพลงจริง
<laughs>
แค่นั้นจบ JWOC ว่ารู้เรื่องเลย
แล้วใครนะโอเมก้าเฮียของมึงอ่ะไอ้สัตว์
เหตุการณ์
ไดมอนด์เฮียกูเอากูรั่วเลยเมื่อวานเนี่ยเอาถ้ากูลืมต้นฉบับไปเลยไอ้เฮีย
ยอดนักแรป ยอดนักแรปแห่งอนาคต แชมป์นักแรปเย้
เพื่อว่า
ตึงดึงดึง
ไม่ไหวแล้ว
เจ็กกูอยู่วะเจ็กอะ
พี่เจเห็นอีนี่ปะ
ใครอะ
ผมแคปให้ดูว่าหนึ่งสองสามมันอั้นน้ำสามผมว่าหนึ่งสองสามอั้นไหม อีเหี้ย
ร่างทองเลย
อยากให้กูรู้นะมึงเป็นปู่ย่าตายายใครเนี่ย
แล้วก็ต้อง หัวเวอร์ซาเช่อะเดี๋ยวมึงเจอหัวเวอร์ซาเช่อะ
<laughs> รั่วเฮียเฮียอะไรวะเนี่ย หัวเวอร์ชาเช่
โดนสักลายเวอร์ซาเช่ไว้บนหัวแล้วเขาไม่รู้อะ ผู้พันจัดให้ลดทันทีกว่า200 บาทคืออะไร อีเคพีคอก พีคอกแล้วก็พอคี ชอบยังไหมผู้พัน นี่คืออะไรอ่ะน้อยทีวี เหลือ5 นาที กายก็ไม่ เลย คีด พลองสิ4033ใช่หรอ และเขามักจะมาพร้อมกัน สามารดา
เฮ้ยหน้าจุ่มอย่างเงี้ยรถโอ้โหกูเบื่อว่ะทำไมรถมันหน้าจุ่มวะVR เนี่ย
มันสลิปเดิมเหรอวะ
เฮ้ย
บิว stream ให้พี่ดูมั้งดิ
ฟังนะพี่ โอ้ย
แต่ตอนนี้กู ปิด stream แป๊บ
อะไรนะ
เดี๋ยวเขา stream ตอนคืนดีกว่า
พวกเธอรู้ว่าฉันอาจผมผิดแต่ไม่ยอมรับ กูนอนนะ
เจชอบเหรอโฟร์แบง
ชอบเพลงเดียวเลย
ใช่เหรอชอบเพลงเดียวเฉย
เพลงอื่นกูไปฟังมาแล้วเออเหี้ยอะไร
โซนน้ำโทนเสียงมันเท่ดีนะกูชอบอะ
เนื้อมันเพียว ใส่กระโปรงเด้ไม่ใช่ลูกผู้ชายทำผิดแต่ไม่ยอมรับอะไรน่ะ เสียงไม่ได้เรื่องเรื่องก็ เกลียดแค่
อะไรอีที่คุณมาบอกว่าตู้อะไร
จะทำ เหี้ยอะไรคือจีนขัดจีนขัด เดี๋ยวก็แจ้งเอ
พวกมีแก๊งเว้ย <laughs> ไปที่ไหนพวกมีแก๊งเว้ย
ง อืมก็จะอยู่กับที่เหมือนกะหรี่ที่รอแขกเลย อืม แดงอะไร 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 เสียงโปนเจอไม่ใช่ลูกผู้ชาย ผิดแต่ไม่ยอมรับ ผมเนี่ยกูนอนนะ กูเป็นเฮงดิ เหี้ยเจ็บ
จบการซื้อเรื่องมันที่ สอง
เออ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  จะไม่ดูดาวเลยจำเลยนะ935
อีกอ่ะ
และยกเลิกแค่นั้นแหละสั่งแล้วไม่เอา สั่งแล้วไม่โอนที่นี่นี่ประจำ ดีนะกูไม่ลงเนี่ยกูเสียเงินอีกฟรีหรอก ปีที่แล้วคือวันที่ไม่เลิกกัน ขอให้ไหม
ไอ้เจ๋งมันอยู่เหรอ
ไปนอน ให้ไหมกลับไปนอนก่อน
เดี๋ยวให้เธอไปนอนก่อน
ไอ้เหี้ยเกือบไปแล้วไอ้สัตว์
<laughs>